สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ เชื่อมันอาจจะฟังดูแรงนิดหนึ่งนะครับ ศาสตร์หน้าหนาใจดำครับ ได้มาจากข้อความชุดหนึ่งที่เราไปเจอมา
ค่ะ ฟังชื่อแล้วดูเหมือนจะออกแนวร้ายๆนะคะ
ใช่ครับ แต่จริง ๆ เนื้อหามันเป็นเหมือน ชุดคำแนะนำสั้น ๆ นะครับ เกี่ยวกับวิธีรับมือกับสถานการณ์ หรือบางทีก็คนที่อาจจะทำให้เราลำบากใจ โดยใช้หลักการที่ว่าหน้าหนากับใจดำนี่แหละครับ
อืก็น่าสนใจนะคะว่าทำไมถึงใช้คำพวกนี้
นั่นสิครับ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ อยากจะลองทำความเข้าใจให้ลึกขึ้นว่า แนวคิดพวกนี้มันบอกอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับการปกป้องตัวเอง การสร้างขอบเขต หรือการดูแลความเป็นอยู่ที่ดีของเราเอง ท่ามกลางความท้าทายต่างๆ ในชีวิตนะครับ
ครับผม คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาเลยก็คือทำไมคำที่ดูเหมือนจะมีความหมายเชิงลบอย่างหน้าหนาหรือใจดำเนี่ย ถึงถูกหยิบมาพูดในแง่การพัฒนาตัวเองหรือการเอาตัวรอดได้ล่ะคะ มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ เพราะปกติเราก็มองคำพวกนี้ในแง่ลบกันใช่ไหมคะ แต่พอมาดูในบริบทของข้อความพวกนี้ค่ะ จะเห็นว่าเหมือนผู้เขียนพยายามจะตีความมันใหม่ ให้มันกลายเป็นเครื่องมือสร้างความเข้มแข็ง หรือแบบเป็นการตัดสินใจอย่างมีสติ เพื่อรักษาพลังงานแล้วก็จิตใจของเราไว้ ไม่ใช่ว่าส่งเสริมให้เราเป็นคนไม่ดีนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมองเป็นเครื่องมือป้องกันตัวมากกว่าจะเป็นนิสัยไม่ดี
ประมาณนั้นเลยค่ะ
งั้นเราลองมาดูกันทีละกลุ่มความคิดนะครับ เริ่มจากกลุ่มแรกที่เน้นเรื่องการใช้ความหน้าหนาก่อนเลย เพื่อป้องกันตัวเองจากการถูกเอาเปรียบหรือคำพูดแย่ๆที่มาบั่นทอนเรา
ค่ะ
มีข้อความหนึ่งบอกตรงๆเลยครับ หน้าหนาให้พอจะได้ไม่โดนเหยียบ เล่าถึงคนที่แบบเคยยอมตลอดเลยจนโดนเอาเปรียบซ้ำ
อืม เจอแบบนี้บ่อยนะคะ
ๆครับ จนสุดท้ายก็ต้องเรียนรู้ที่จะแข็งขึ้น เพื่อให้ตัวเองมีที่ยืนบ้าง แล้วก็มีอีกอันที่เสริมกันบอกว่า หน้าหนาจะไม่สะเทือนกับคำพูดที่ไม่มีน้ำหนัก
อันนี้ก็จริงค่ะ
คือไม่ให้ค่ากับคำวิจารณ์จากคนที่ไม่รู้จักเราดีพอ หรือพูดไปเรื่อยๆ ฟังดูเหมือนการบอกให้เราสร้างเกราะขึ้นมาหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเกราะที่ว่านี้มันก็เชื่อมโยงกับการเห็นคุณค่าในตัวเองมากๆเลยนะคะ หรือที่เรียกว่า self worth นั่นแหละค่ะ พอเราเริ่มรู้คุณค่าตัวเอง เราก็จะเหมือนมีตัวกรองที่ดีขึ้น ว่าคำพูดของใครที่เราควรจะเก็บมาใส่ใจคำพูดแบบไหนที่ ปล่อยผ่านไปดีกว่า
ครับผม
การหน้าหนาในความหมายนี้เลย ไม่ใช่การปิดหูปิดตาไม่ฟังใครเลยนะคะ แต่มันคือการมีสติรู้ว่า เออ ข้อมูลไหนสำคัญจริง ๆ กับเรา
เข้าใจครับ การยอมมากไปอย่างในตัวอย่างแรก มันก็กัดกินเราไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งพลังใจทั้งความรู้สึก
ใช่ค่ะทำให้เรารู้สึกด้อยค่าลงด้วยซ้ำ สิ่งสำคัญคือต้องแยกให้ออกนะคะ ระหว่างความเข้มแข็งกับความด้านชาไปเลย อย่างที่ข้อความหนึ่งชี้ไว้ชัดๆ เลยว่า ความหน้าหนาไม่ใช่ความใจด้าน แต่มันคือสติที่รู้ว่าอะไรที่ควรใส่ใจ
อืม ชัดเจนเลยครับ
มันคือการตื่นรู้แล้วก็เลือกที่จะตอบสนองเพื่อปกป้องตัวเอง ไม่ใช่การเย็นชาแบบไร้ความรู้สึกไปเลย
แสดงว่ามันคือการมีสติในการเลือกรับมือ ไม่ใช่การปิดกั้นตัวเอง แต่พอพูดถึงการปกป้องตัวเองภายนอกแล้วเนี่ย มันก็มีอีกด้านคือการจัดการพลังงานข้างในตัวเรา
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นบทบาทของความใจดำในข้อความชุดนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เหมือนพอเราสร้างเกราะภายนอกด้วยความหน้าหนา แล้วเนี่ยคำถามต่อมาคือ แล้วพลังงานข้างในล่ะ จะจัดการยังไงไม่ให้มันรั่วไหลไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ ที่แนวคิดใจดำเข้ามามีบทบาท เหมือนเป็นเครื่องมือบริหารจัดการพลังงานชีวิตของเรานั่นเอง
น่าสนใจครับ ข้อความในกลุ่มนี้จะพูดถึงการใจดำกับสิ่งที่ดูดพลัง เช่น การถอยห่างจากสถานการณ์ หรือบางทีก็ความสัมพันธ์ที่มันบั่นทอนเรา
ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
แล้วก็มีพูดถึงหน้าหนาไม่กลัวคำว่าไม่ เพราะการปฏิเสธคือการปกป้องพลังงานของเรา
อืม จริงค่ะ การปฏิเสธนี่ต้องฝึกเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีใจดำไม่อธิบายให้กับคนที่ไม่อยากเข้าใจ เพราะมันเปลืองแรงเปล่า
อันนี้ก็จริงสุดๆเลยค่ะ บางทีอธิบายไปก็เท่านั้น
ๆ ครับผม และใจดำไม่เสียเวลาให้กับสิ่งที่ไม่คู่ควร ฟังดูแล้วเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างเด็ดขาดเหมือนกันนะครับ เพื่อรักษาพลังงานตัวเอง
ใช่ค่ะ เพราะพลังงานชีวิตเรามันมีจำกัดจริง ๆ นะคะ การที่เราใช้มันไปกับการพยายามเปลี่ยนใจคนที่ไม่พร้อมจะฟัง หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดึงเราลงตลอดเวลา มันคือการสิ้นเปลืองทรัพยากรที่มีค่าของเราไปเปล่าๆ
จริงครับ
การใจดำในที่นี้ก็เลยไม่ใช่ความโหดร้าย แต่เป็นการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล เพื่อจะจัดสรรพลังงานของเราไปในสิ่งที่มันสำคัญกว่าจริง ๆ ค่ะ
การกล้าพูดคำว่าไม่ หรือการไม่อธิบายอะไรยืดยาวให้คนที่มีอคติไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็คือการเคารพขอบเขตแล้วก็พลังงานของตัวเอง
ถูกต้องค่ะ เป็นการบอกว่าเวลาของฉัน พลังงานของฉัน มีค่าเกินกว่าจะเสียไปกับเรื่องพวกนี้ มันคือการจัดลำดับความสำคัญนั่นแหละ
อืม ชัดเจนครับ
หรืออย่างประเด็นที่ว่าใจดำพอที่จะไม่ช่วยคนที่ไม่อยากช่วยตัวเอง อันนี้ก็สะท้อนได้ชัดเจนเลยนะคะ คือบางครั้งการพยายามช่วยคนที่ไม่คิดจะลุกขึ้นสู้เองเนี่ย มันก็เหมือนเทน้ำลงตุ่มรั่วค่ะ
ครับ นึกภาพออกเลย
นอกจากจะไม่เต็มแล้ว เราเองก็จะหมดแรงไปด้วย การใจดำแบบนี้ก็เลยเป็นการตระหนักถึงขีดจำกัดของเราเอง แล้วก็เลือกใช้พลังงานในการช่วยเหลืออย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า
ฟังดูแล้วมันคือการใจดำอย่างมีสติจริง ๆ ครับ เพื่อรักษาทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของเรา คือพลังงานและเวลา ไม่ใช่การผลักไสผู้คนแบบไม่มีเหตุผล
ใช่ค่ะ ต้องมีสติกำกับ ทีนี้พอเราเริ่มปกป้องตัวเองภายนอกได้ จัดการพลังงานภายในไปแล้วเนี่ย ดูเหมือนแนวคิดกลุ่มต่อไป จะพาเราไปสู่เรื่องที่ลึกซึ้งขึ้น คือเรื่องความเป็นตัวเอง การยอมรับตัวเอง โดยผสมทั้งหน้าหนาและใจดำเข้าด้วยกัน
ใช่ครับ เหมือนเป็นการเดินทางจากข้างนอกเข้ามาสู่ข้างในตัวเอง หลังจากเรียนรู้วิธีรับมือกับโลกภายนอก จัดการพลังงานได้แล้ว ขั้นต่อไปคือการหันกลับมายอมรับ แล้วก็ยืนหยัดในความเป็นตัวของตัวเองจริง
มีข้อความที่ผมอ่านแล้วแบบโดนใจมากเลยครับ อย่างหน้าหนาไม่กลัวถูกเกลียด
ๆ อันนี้แรงแต่จริงนะครับ ครับ เพราะการพยายามทำให้ทุกคนรักมันเป็นไปไม่ได้ สู้เป็นตัวเองดีกว่า หรือหน้าหนาเพราะรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนจะชอบเรา ซึ่งมันจะนำไปสู่ความสงบที่เกิดจากการยอมรับตัวเอง ไม่ใช่การต้องไปวิ่งไล่ตามความรักจากทุกคน
ค่ะ เป็นความสงบจากภายใน
แล้วก็อีกอันคือ หน้าหนาไม่ขอโทษที่เลือกเส้นทางของตัวเอง ไม่รู้สึกผิดที่ชีวิตเราไม่เป็นไปตามที่คนอื่นคาดหวัง โอ้โห นี่มันเหมือนการประกาศอิสรภาพเลยนะครับ จากการแคร์สายตาคนอื่น
เป็นการเปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่เลยนะคะ จากเดิมที่เราอาจจะพยายามหาการยอมรับจากคนอื่นมาก ๆ ที่เรียกว่า external validation นะคะ เปลี่ยนมาเป็นการให้คุณค่ากับการยอมรับจากข้างในตัวเอง หรือ internal validation แทน
ครับ
อย่างที่ข้อความหนึ่งบอกชัด ๆ เลย ความสุขสงบที่แท้จริงมันไม่ได้มาจากการเป็นที่รักของคนทั้งโลกหรอกค่ะ แต่มันมาจากการที่เรายอมรับ แล้วก็พอใจในสิ่งที่เราเป็นจริง ๆ
อืม จริงมาก ๆ ครับ
การไม่กลัวถูกเกลียด หรือไม่ขอโทษที่เลือกทางของตัวเองเนี่ย มันสะท้อนถึงอิสรภาพในการใช้ชีวิตตามคุณค่าที่เราเชื่อมั่นจริง ๆ โดยไม่ต้องรอการอนุมัติจากใครเลย มันคือการหันมาให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่จริงใจ ที่เขายอมรับเราในแบบที่เราเป็น มากกว่าการพยายามสร้างภาพ เพื่อให้คนอื่นมาชอบเราแค่ผิวเผิน ซึ่งมันเหนื่อยมากแล้วก็ไม่ยั่งยืนด้วยค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกเลยว่า ถ้าทำได้จริงชีวิตคงเบาสบายขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็ต้องฝึกฝนกันไป
แต่ก็นั่นแหละครับ การเดินทางสู่การยอมรับตัวเองแบบนี้ มันก็อาจจะมีบาดแผลเก่าๆ หรือความสัมพันธ์เดิมๆ ที่ยังฉุดรั้งเราไว้อยู่
อืม จริงค่ะ มันมีปัจจัยพวกนี้อยู่
ซึ่งดูเหมือนจะเป็นที่มาของแนวคิดกลุ่มถัดไป ที่เน้นการใจดำอีกครั้ง แต่คราวนี้มาในมิติของการเยียวยา การปล่อยวาง แล้วก็การปกป้องตัวเองเพื่อก้าวต่อไปข้างหน้า
ถูกต้องค่ะ เพราะการเปลี่ยนแปลงข้างในตัวเองเนี่ย มันมักจะไปกระทบกับความสัมพันธ์เดิมๆ หรือรูปแบบความคิดเดิมๆของเราด้วย การใจดำในส่วนนี้ก็เลยเกี่ยวกับการตัดสินใจที่อาจจะยากลำบากหน่อย แต่ว่ามันจำเป็นเพื่อให้เราสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างแท้จริงค่ะ
ประเด็นในกลุ่มนี้น่าสนใจมากครับ เช่น ใจดำเลือกตัวเองก่อน เพราะเคยทุ่มเทให้คนอื่นจนตัวเองไม่เหลืออะไรเลย เรียนรู้ว่าต้องเห็นแก่ตัวบ้างในระดับที่เหมาะสม เพื่อรักษาใจตัวเองไว้
ค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยการดูแลตัวเองก่อน
หรือใจดำกับอดีตที่ไม่มีค่าแล้ว คือการไม่หวนกลับไปเจ็บซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆ คนเดิม
การปล่อยวางเนาะคะ
ๆ ครับผม แล้วก็มีใจดำตัดขาดคนที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เพราะความสัมพันธ์ที่ไม่พัฒนามันก็เหมือนพันธนาการอย่างหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นการตัดสินใจที่ยาก แต่บางทีก็จำเป็น
และที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกคือ ใจดำไม่ยอมให้ความสงสารมาทำร้าย เพราะบางทีความสงสารผิดที่ผิดทางเนี่ย มันก็รั้งเราไว้กับความเจ็บปวดได้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ กับดักความสงสารนี่น่ากลัว
สุดท้ายใจดำไม่ให้ความดีของตนต้องถูกใช้ซ้ำ คือไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบ หรือทำร้ายเรา โดยใช้ความดีของเราเป็นเครื่องมือ
โห ครบเลยนะคะประเด็น เลือกตัวเองก่อนนี่สำคัญมากค่ะ มันคือสิ่งที่เรียกว่าการเห็นแก่ตัวอย่างมีสุขภาพดี หรือ healthy selfishness ไม่ใช่ความมุ่งร้ายนะคะ แต่เป็นการตระหนักว่าเราต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อน ถึงจะมีแรงไปดูแลคนอื่น หรือทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างยั่งยืน
เหมือนต้องเติมน้ำมันให้รถตัวเองก่อนใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ถึงจะขับไปส่งคนอื่นได้
ส่วนการใจดำกับอดีต หรือตัดขาดคนที่ไม่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
มันคือการยอมรับความจริงที่อาจจะเจ็บปวด แต่จำเป็นต่อการเติบโตของเรามาก
ถูกต้องค่ะ การยึดติดกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว หรือความสัมพันธ์ที่ฉุดรั้งเราไว้ มันเหมือนพายเรือในอ่างจริง ๆ ค่ะ ไม่ไปไหนสักที
ๆ ครับผม
การตัดใจในลักษณะนี้ก็เลยเป็นการเปิดประตูสู่อนาคตที่ดีกว่า ถึงแม้จะต้องใช้ความกล้าหาญมากก็ตามนะคะ
แล้วเรื่องความสงสารกับการปกป้องความดีนี้แหละครับ ฟังดูเป็นกับดักที่หลายคนน่าจะเคยเจอ
ใช่เลยค่ะ เป็นกับดักที่หลายคนเจอจริง ๆ บางครั้งความสงสารมันก็พาเรากลับไปสู่วังวนเดิมๆที่ทำร้ายเราซ้ำๆ การใจดำตรงนี้ก็คือการมีสติรู้ทันอารมณ์ตัวเอง ไม่ปล่อยให้มันนำไปสู่การตัดสินใจที่ทำร้ายตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ครับต้องรู้ทัน
เช่นเดียวกับการไม่ยอมให้ความดีของเรากลายเป็นจุดอ่อนให้คนอื่นมาเอาเปรียบค่ะ มันคือความใจดำอย่างมีสติ เพื่อรักษาคุณค่าและความดีในตัวเราไว้ ไม่ให้ถูกใช้เป็นเครื่องมือทำร้ายตัวเราเอง
โอ้โห เป็นการใจดำที่ต้องใช้ทั้งสติและความเข้มแข็งสูงมากจริง ๆ นะครับ เพื่อปกป้องแก่นแท้ข้างในของเรา
ใช่ค่ะ ต้อง balance ดี
มาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วครับ คราวนี้กลับมาที่ความหน้าหนาอีกครั้ง แต่ในมุมมองของการเผชิญหน้ากับความจริง ความล้มเหลว และการเติบโตไปข้างหน้า
ใช่ค่ะ หลังจากที่เราจัดการเรื่องภายในปกป้องตัวเองได้แล้ว ขั้นสุดท้ายก็คือการใช้ความเข้มแข็งที่เราสร้างขึ้นมานี้แหละ เป็นพลังในการก้าวเดินต่อไปข้างหน้า แม้ว่าจะต้องเจอกับอุปสรรคหรือคำวิจารณ์ก็ตาม
ข้อความในกลุ่มนี้ก็ส่งพลังไม่แพ้กันเลยครับ เช่น หน้าหนาไม่หนีความจริง คือยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วหาทางไปต่อ ไม่ใช่มัวแต่ฟูมฟาย
การยอมรับความจริงนี่สำคัญ
หรือหน้าหนาไม่หลงคำชม เพราะรู้ว่าคำชมอาจทำให้เราหยุดพัฒนา แต่คำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์น่ะที่ผลักดันให้เราก้าวหน้าได้
อันนี้น่าคิดมากค่ะ
และที่ผมชอบมากคือ หน้าหนาไม่กลัวเสียงหัวเราะที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่แคร์ว่าใครจะดูถูกตอนเราล้ม หรือต้องเริ่มจากศูนย์ เพราะความแข็งแกร่งที่เราได้มาวันนี้ มันจะเป็นเกราะให้เราในวันหน้า
โอ้โห อันนี้ดีมากเลยค่ะ
นี่มันคือการใช้ความหน้าหนาเป็นพลังขับเคลื่อนเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นเรื่องคำชมกับคำวิจารณ์นี้น่าคิดมากจริง ๆ นะคะคำชมมันทำให้เรารู้สึกดีก็จริง แต่ก็อาจจะเป็นเหมือนยาเสพติดที่ทำให้เราหยุดนิ่ง กลัวการเปลี่ยนแปลงไปเลยก็ได้
ครับ ติดกับความสบาย
ใช่ค่ะ ในขณะที่คำวิจารณ์ แม้จะฟังแล้วเจ็บ แต่ถ้าเราเปิดใจรับฟังอย่างมีสติจริง ๆ มันอาจจะเป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นจุดที่ต้องปรับปรุง แล้วก็พัฒนาต่อไปได้ การหน้าหนาไม่หลองคำชม ก็เลยหมายถึงการไม่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ แต่พร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตอยู่เสมอ
เข้าใจเลยครับ
ส่วนการไม่หนีความจริง มันคือการยอมรับความเป็นจริงอย่างกล้าหาญแม้ว่ามันจะไม่เป็นอย่างที่เราหวังก็ตาม นี่ไม่ใช่ความด้านชานะคะ แต่คือการตั้งสติมองสถานการณ์ตามความเป็นจริง เพื่อที่เราจะได้วางแผนแล้วก็ก้าวต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ มีสติรับมือ
และสุดท้าย การไม่กลัวเสียงหัวเราะที่จะเริ่มต้นใหม่ นี่คือหัวใจของความยืดหยุ่นเลยนะคะ หรือ resilience ที่เราพูดถึงกัน
ใช่เลยครับ ล้มแล้วลุก
การล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ หรือการลองทำอะไรที่แตกต่างจากเดิม มันอาจจะเจอสายตาแปลกๆ หรือคำนินทาบ้างเป็นธรรมดา แต่ถ้าเรามีความหน้าหนาพอที่จะไม่เก็บมาใส่ใจ แล้วก็มุ่งมั่นในเป้าหมายของเราต่อไป ความกล้าหาญตรงนี้แหละค่ะที่จะนำไปสู่การเติบโตที่แท้จริง แล้วเกราะป้องกันที่เราสร้างขึ้นมันก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ พร้อมรับมือกับอนาคตได้ดีขึ้นค่ะ
ฟังมาทั้งหมดแล้ว รู้สึกว่า ศาสตร์หน้าหนาใจดำนี่ ถึงแม้ชื่อจะฟังดูแรง แต่แก่นแท้ของมันกลับเป็นการพูดถึงการปกป้องตัวเองอย่างชาญฉลาดนะครับ การสร้างขอบเขตที่ชัดเจน การให้ความสำคัญกับพลังใจของเรา และการยืนหยัดในความเป็นตัวเอง
ใช่ค่ะ
ในโลกที่บางครั้งก็เรียกร้องจากเรามากเหลือเกิน หรืออาจจะมีคนที่พร้อมจะเอาเปรียบเราอยู่เสมอ มันเหมือนเป็น คู่มือการเอาตัวรอดแล้วก็เติบโตในโลกยุคนี้เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันคือการปรับมุมมองต่อคำเหล่านี้จริง ๆ จากแง่ลบ ให้กลายเป็นเครื่องมือในการสร้างความเข้มแข็งให้ตัวเอง สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำเลยคือมันไม่ได้มีเจตนาให้เรากลายเป็นคนใจร้าย หรือมองโลกในแง่ร้ายนะคะ
ครับ ไม่ใช่แบบนั้น
แต่เน้นที่การมีสติ รู้ว่าอะไรควรใส่ใจ อะไรควรปล่อยวาง แล้วก็มีความกล้าหาญที่จะตัดสินใจในเรื่องยากๆ เพื่อรักษาตัวตนของเราหรือ self preservation และก็เพื่อส่งเสริมการเติบโตของเราหรือ personal growth ด้วยค่ะ เหมือนเป็นการปกป้องความดีในตัวเราไม่ให้มันถูกใช้ในทางที่ผิด หรือกลายเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาทำร้ายเราเองซะงั้น
เป็นการตีความคำว่าหน้าหนากับใจดำที่ให้พลังแล้วก็เน้นการสร้างความเข้มแข็งจากข้างในจริง ๆ ครับ ชอบมากเลยครับ
ค่ะ ก็น่าจะพอเห็นภาพรวมของแนวคิดนี้นะคะ
ครับ ชัดเจนขึ้นมากเลย
ก่อนจะจบกันไปวันนี้มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ อยากจะชวนให้เราลองกลับไปคิดต่อกันดูนะคะ
ครับผม
ในโลกที่ดูเหมือนจะให้คุณค่ากับความเห็นอกเห็นใจ การประนีประนอม การช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่เสมอ แล้วการสร้างสมดุลระหว่างความเมตตาที่เราพึงมีต่อผู้อื่น กับการปกป้องตัวเองอย่างเข้มแข็ง ตามแนวคิดหน้าหนาใจดำที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย หน้าตาของสมดุลที่ว่านั้นในชีวิตจริงมันควรจะเป็นอย่างไรคะ การเป็นคนดีที่ไม่ยอมให้ใครทำร้ายเราได้เนี่ยมันทำยังไงกันแน่ น่าคิดนะคะ
ในโลกที่ดูเหมือนจะให้คุณค่ากับความเห็นอกเห็นใจ การประนีประนอม การช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่เสมอ แล้วการสร้างสมดุลระหว่างความเมตตาที่เราพึงมีต่อผู้อื่น กับการปกป้องตัวเองอย่างเข้มแข็ง ตามแนวคิดหน้าหนาใจดำที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย หน้าตาของสมดุลที่ว่านั้นในชีวิตจริง มันควรจะเป็นอย่างไรคะ การเป็นคนดีที่ไม่ยอมให้ใครทำร้ายเราได้ มันทำยังไงกันแน่ น่าคิดนะคะ